ค่ะสำหรับท่านที่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะใช้ชื่อ
ค่ะ
Mental Health Check In ซึ่งแปลว่าการเช็คอินทางด้านสุขภาพจิตนะคะ
ค่ะ
Mental Health Check In นะคะตัวย่อของเขาก็จะเป็น MHCI
อืม
นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าท่านที่คุ้นเคยกับภาษาไทยใช้คำว่าวัดใจนะคะวอแหวนไม่เห็นอากาศดอเด็กสระไอไม้ม้วนแล้วก็จอจานวัดใจเหมือนกับวัดไข้อย่างเงี้ยค่ะแต่เรามาวัดที่ใจของเราวัดใจ
ค่ะ
.com นะคะ
อ๋ออันนี้เป็นเว็บไซต์นะคะ
search เข้าไปใน Google ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะมี QR มีโน่นนั่นนี่ตามมาเพิ่มแบบเพียบๆเลยค่ะ
อา ค่ะ
สามารถเลือกสิ่งที่ท่าน ชอบหรือว่ารู้สึกตรงตัวได้นะคะเชิญชวนเลยค่ะเข้าไปวัดใจตัวเอง
ค่ะ
เพราะอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เนาะ ไม่เพียงแต่จะได้รู้จักใจรู้จักความเครียดของตัวเองและแนวทางในการดูแลคลี่คลายแล้วท่านยังจะเป็นส่วนสำคัญของฐานข้อมูลที่ทำให้พวกเราสามารถขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพจิตในระดับประเทศไปด้วยกันได้นะคะ
อืม <coughs> ค่ะเพราะต้องขอบคุณมากเลยค่ะท่านอธิบดีทราบว่าจริงๆเนี่ยถ้าใครไม่สะดวกตามช่องทางเหล่านี้ก็สามารถปรึกษาสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านหรือว่าสายด่วนสุขภาพจิต1323นี่ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยไหมคะออนไลน์ที่เป็น call center
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ1323นี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถโทรศัพท์เข้าไปได้แต่ช่วงนี้มีความคึกคักสูงนะคะเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
คนก็จะใช้บริการอาจจะต้องรอนิดนึงต้องขออภัยด้วยเราพยายาม
ค่ะ
เพิ่มคู่สายให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้ไปวัดใจใน1323เด็ดขาดขอให้เป็นการปรึกษาเลยเพื่อช่วยเหลือคนที่อยู่ในความรู้สึกเครียดสูงๆนะคะ
อา อ๋อ ค่ะค่ะก็คือเนี่ยไปที่ Mental Health Check In MHCI อักษรย่ออันนี้เป็น
ค่ะ
แอปพลิเคชันแล้วก็เป็น LINE ด้วยหรือเปล่าคะ LINE ก็ชื่อนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะมีไลน์ด้วยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะไปสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านนะคะหรือว่าอย่างสายด่วนนี่ก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือแบบหนักๆเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะและสำหรับพี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดอาจจะไม่สะดวกกับเรื่องของดิจิทัลออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยนะคะ พี่น้องอสมของเราก็ได้รับการฝึกฝนนะคะแล้วก็สามารถที่จะช่วยวัดใจกันในรูปแบบเดิมๆด้วย
ค่ะ
แบบวัดที่พี่น้องอสมมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่การช่วยเหลือที่จะส่งต่อไปลึกๆได้อย่างเช่นการฝึกหายใจและอื่นๆนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยหน่วยบริการทางด้านสุขภาพใกล้บ้านเพิ่มเติมจากพี่น้องอสมนะคะ